สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเร็วแน่นะคะเพราะว่าช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะได้ไปซอยกำนันนะคะเพราะว่างานของนางเริ่มขึ้นแล้วก็คืออ่าแอมใบตอง <coughs> หัวลายขี้กระเตอแตกพี่น้องแอมใบตองข้างอ่าเถียงนาน้อยของรจนากับง้อป่านะพี่น้องอ่ะก็คือไปอ่า ไปซอยงานเพิ่นนะคะเพิ่นมอบหมายอำนาจให้แล้วเนี่ยก็คืองานของเพิ่นเรียบร้อยแล้วต่อมากับงานของนางนะคะอ่านอกอะสิมาก่อนก็เลยสิมาขอบอกว่าสิมาขอเปลี่ยนเวลาอาจการอัดสดนะคะเพราะว่า งานหน้างานนี่ต้องเฮ็ดตอนเช้าเวลาไปส่งบักหลานะคะเวลาไปส่งลูกโรงเรียนแล้วแล้วก็ สิได้เฮ็ดงานเจ้าของเลยจังซี่นะพี่น้องก็เลยสิมาบอกเนาะก็คือว่านางสิมาอัดช่วงที่นางมีเวลานะคะนอกจากว่ามีหยังหลายก่อนอื่น สิมาเว้าเรื่องหุ่นนะคะเอ้าผู้ใดเอาวิธีเอาผู้ใดเอาวิธีนางไปใส่บ้างล่ะคะวิธีที่ว่าอ่าใส่จิตอ่าใส่จิตแล้วก็ใส่ความคิดบังคับหุ่นสวยนะคะใครเอาไปใช้บ้างแล้วนะคะ อ่าบางคนก็เอาไปใส่แล้วแล้วก็ได้ผลนะคะบางคนก็บ่ได้ผลเพราะอีหยังเพราะว่า เฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่เพราะว่าค้านขนาดบังคับจิตเจ้าของบังคับความคิดเจ้าของก็ยังค้านพี่น้อง จักสิว่าจังใดแล้วเนาะอ่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะสุผู้สุคนเลยนะคะเนาะ อันดับแรกเลยนะคะจะน้ำเนาะ น้ำอุ่นสักแก้วหนึ่ง น้ำอุ่นน้ำอุ่นแก้วซ้ำนี่เด้อพี่น้อง <coughs> ขอย้ำนะคะว่าต้องเป็นน้ำอุ่น ขี้มูกกระเซ้าแล้วแต่ว่า มันยังหลงเหลืออยู่นะพี่น้องน่าอยากบอกนะอ่ะ อ่ะก็คือ คนที่เพิ่นบอกว่า อ้วนจังเลยเพิ่งคลอดลูกได้คนเดียวแต่ทำไมหุ่นพี่มันเละจังวะสันนั่งอยากบอกนะคะการดูแลหุ่นเนี่ย ต้องอย่างสม่ำเสมอนะคะกินก็ให้กินสม่ำเสมอเมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มกว่าลุกมากินต้มมาม่าพี่น้อง ย่ำแบบเด้อพี่น้องน่าอยากบอก นะคะแบบแล้วนะแล้วก็วิธีนี้เฮ็ดคือเฮ็ดให้ดากมันตรงนะพี่น้องถ้าขี้ข้านก็คือ นั่งตรงยืนตรงหลังตรงนะคะเฮ็ดท่านี่ดากเจ้าสิตรงและท้องเจ้าสิเข่า อยากได้หกแพ็คบ่ท่านี่มันสิอาจจะแบบว่าท่านี้มันอาจจะแบบว่าน่าเกลียดสำหรับใครบางคนแต่ว่านั่นอย่าบอกว่ามันได้ผลสำหรับซิกแพคสำหรับหล่องมองนี่ เด้ง ปล่อยเบิ่งข้างขางเนาะเด้งปล่อยเด้ง ปล่อย เด้งปล่อย คือมันเป็นท่าที่แบบง่ายๆถ้าคนบอกว่าขี้คร้านออกกำลังกายก็แค่ยืนตรงหายใจเข้าหายใจออกอย่างเป็นระบบอย่างที่ข่อยบอก ท่านี้ก็โอเคหนึ่งสองท่านี้ข่อยบ่เคยขาดนะคะพี่น้องเฮ็ด ถ้าคนบอกโอ้เรื่องออกกำลังกายนี่หลายคนขี้คร้านถ้าเจ้าขี้คร้านเบิ่งขี้คร้านเฮ็ดเจ้าก็ บ่ต้องงาม <laughs> นะคะแต่อยากบอกว่ากาแฟของเราน่ะบ่แมนบ่แมนกาแฟลดความอ้วนนะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเรื่องผิวพรรณ ออกให้มันม่วนพี่น้อง เบิ่งข้างข้าง ชะเอ้าวะฮะฮะ ฮะ ฮะ คุณแม่ลูกสี่ฮะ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  สบายสบายอ่ะนะคะคนที่ต้องการอยากได้หุ่นสวยหุ่นงามถ้าสมมติว่าเจ้าบอกว่าขี้ขลาดออกกำลังกายก็เอาวิธีของนางไปใส่วิธีใดคะวิธีควบคุมจิต สั่งจิตให้หุ่นสวยเฮ็ดจังใดคะก็คือ ยืนตรงหลังตรงสั่งในกระจก ยิ่งคุณเบิ่งกระจกดูๆออกกำลังกายถ้าเบิ่งกระจกดูๆคุณจะหูตัวว่า รูปร่างคุณเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปแบบใด ยิ่งย่างยิ่งคุณหลังตรงนะคะ การยืนการนั่งให้หลังตรงหลังตรง หลังตรงแล้วกระดูกไขสันหลังให้มันสิเข้ากัน แล้วก็อยากบอกว่า มันได้ผลนะคะเลือดลมให้มันไหลมันเดินมันหมุนเวียน อันนี้แผนที่ประเทศไทยก็บ่ต้องไปเบิ่งมัน <laughs> ปิดไว้ก่อนแผนที่ประเทศไทยนะคะอ่ะ นะ มาฟังกันค่อยกันสิอ่าน สวัสดีค่ะคุณจิปปี้หวัดดีค่ะ พี่กัญญารัตน์หวัดดีค่ะสวัสดีตอนเช้าคุณว่า อันพี่อะไรนี่ พี่สุอ่ะพี่สุกัญญาบอกว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะว่าสั่น กินข้าวเช้ายังเพิ่นถามว่ากินข้าวเช้าแล้วกินละค่ะนั่งกินแล้วเนาะขนมปังนะ คุณวิคุณพี่วิภาวิ วิภาวีหวัดดีค่ะ มะเดื่อเขียวหวัดดีค่ะคุณพี่พุ่นพี่ คุณพี่หน้าหวัดดีค่ะ คุณพี่สายฝนหวัดดีค่ะ <laughs> เฮ้ยอ่าหุ่นดีหุ่นดีพี่แคทพันวันเนาะคุณพี่มาเดือเขียวว่าจัน คุณพี่สายฝนบอกว่าฝนกะข้านเด้อแต่อย่าแต่อัน แต่อยากอยากหุ่นดี เอาวิธีที่อ่าวิธีที่ข่อยอ่าส่งให้นะคะ ก็คือการฝึกจิตเนาะก็คือฝึกจิตเฮ็ดแบบใดเข้าไปเบิ่งนะคะข่อยสิมีเว็บไซต์ให้เบิ่งอยู่เนาะเอาวุ้ยอันผู้ใดมานั่นน่ะไหนกางเกงหนูอยู่ไหนฮะเซบาสเตียนหนูไปใส่กางเกงก่อน
I mag this
Dann kannst du spielen, ich gehe raus, dann kannst du hier spielen. Weiter ist es zu kalt, du musst anziehen, gell? ค่ะสิพาลงไปตารางเนาะค่ะคือก็คือว่า <coughs> ถ้าสมมติว่าอ่าสมมติว่าเจ้าอ่าอยากออกกำลังกายแต่ขี้คร้านนะคะ เขาไปเบิ่งวิธีการฝึกจิตเนาะข้อยก็สิไปแล้วนะคะ แต่งต่อแต่งตัวเอาบักหลาไปส่งลูก <laughs> เอาบักหลาไปส่งหมู่อยู่งานฟาชิงนะคะ น้องมิ้นหวัดดีค่ะ ขอโทษนะคะ พิมพ์ผิดหุ่นดีจังพี่บ่เป็นหยังค่ะ เข้าใจนะคะ อ่านออกเนาะอืมโอเค เดี๋ยวสิหาสุดให้ลูกชายอ่านไอ้ลูกชายใส่เนาะโอเค เข้ามาในครัวนะคะกะนี่ราคานอกกับว่ามีหยังหลาย คุณพี่พิญยวะอ่าพี่ยาวันหวัดดีค่ะ คุณพี่พรมพรหวัดดีค่ะ หุ่นดีจังวสันดีจ้าคนสวยหวัดดีค่ะนะคะ สุผู้สุคนเลยเนาะนั่งกะสิไปแล้วนะคะ แต่งตอกแต่งตัวแล้วก็สิไปซอยกำนันแล้วนะคะเนาะไปพ้อกันไหมจังไดกะอ่าว่างๆค่อยพ้อกันค่ะบ่มื้อแลงกะอาจจะเป็นมื้ออื่นเสาร์นะคะหวัดดีค่ะสุผู้สุคนเลยนะคะเนาะ